เอ่อคือผมได้ทำการ walk in เข้ามาจองวัคซีนไว้นะนะฮะ อ่าทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลเขาก็แจ้งให้ผมเข้ามารับวัคซีนในวันนี้นะฮะ เอ่อ ผมจึงถามคุณหมอไปว่าคุณหมอครับอ่าวัคซีนนี่เราสามารถฉีดทีเดียวสองเข็มเลยได้ไหมครับคุณหมอครับคือผมกลัวนะครับคุณหมอผมเห็นหน้าโรงพยาบาลแล้วคนเยอะมากเลยนะครับคุณหมอมันเป็นจุดเสี่ยงนะครับคุณหมอถ้าเป็นคลัสเตอร์นี่ก็คือคลัสเตอร์ใหญ่เลยนะครับคุณหมอฉีดสองเข็มเลยได้ไหมครับผมไม่อยากมาบ่อยประมาณนี้นะฮะใช่ ผมก็ถามได้แค่นั้นแล้วนะฮะแล้วจู่ๆคุณหมอก็แจ้งกับผมกลับมาว่า
นี่เข็มสองค่ะ เข็มแรกฉีดไปเมื่อสิบสี่วันที่แล้ว อันนี้แก่แล้วเลอะเลือนใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้โหคุณเอ๋ยผมนี่ใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับท่าน พอผมได้เข็มนั้นแล้วผมพักฟื้นรอสามสิบนาทีแล้วผมก็ต้องรีบกลับบ้านเลยนะฮะเพราะคาดว่าถ้าฉีดทีเดียวสองเข็มนี่ผมคงจะต้องจองเมนไว้รอเลยนะครับใช่